ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 23 นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเมื่อวานนะครับก็เข้า4นอยนะครับกำไรงามนะครับเมื่อวานนะครับ ก็เข้าตั้งแต่นะครับรอบเฉพาะกิจเลยนะครับเมื่อวานนะครับ เลขที่ผมได้มาคือเลข1นะครับแล้วก็เลข5นะครับก็เข้าตัวเจาะทุกตัวนะครับเมื่อวานนะครับ1ก็เข้า91นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็มาเข้า19อีกนะครับในรอบ VIP นะครับ สำหรับ5ก็เข้าตัวเจาะนะครับเมื่อวานฮอตมากนะครับ เข้า75นะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็เข้า8558นะครับ ในรอบ VIP ในรอบปกตินะครับในรอบปกตินะครับแล้วก็มาเข้า05นะครับในรอบปกติอีกนะครับเมื่อวานนะครับก็4เด้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องทุกท่านนะครับสูตรนี้ก็ฮอตมากนะครับฮอตต่องวดนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับวันที่23นะครับมิถุนายนนะครับ2564นะครับก็มาชมกันเลยนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับวันนี้นะครับคือเลขเด่นนะครับ0กับ8นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืม0กับ8นะครับ เด่น0ก็จะมี50นะครับ70นะครับ02นะครับ08นะครับ สำหรับเด่น0นะครับ สำหรับเด่น8นะครับก็จะมี85นะครับ87นะครับ82นะครับ89นะครับสำหรับเด่น8นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี77แล้วก็88 00นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับสำหรับชุด3ตัวเมื่อวานก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับแอดมินให้ไปนะครับ5 8 5นะครับเลขออก508นะครับในรอบปกตินะครับเมื่อวานก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับชุด3ตัววันนี้นะครับก็จะมี550นะครับ770นะครับ785นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับคิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ เฮงๆปังๆต่องวดนะครับสวัสดีครับ